ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่หกนะครับหกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นอีกวันที่ ทีมงานร้าน เอ โอ ดี Service นะครับ โดยช่างออดนะครับ มาได้ทำการติดตั้ง ปั๊มโซลาร์เซลล์ อ่าเป็นปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ หรือที่เรียกว่าแรงครึ่งนะ กับค่ายแฮนดูโลนะครับ วันนี้มาที่ค่ายแฮนดูโลนะครับ แผงทั้งหมดเราใช้ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ทั้งหมด หก แผ่นนะครับ อันนี้ดูดูปริมาณน้ำนะครับ คิวน้ำที่ผมวัดณตอนนี้คือ เก้า คิวนะครับ ณ เวลา อ่า สิบห้านาฬิกานะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ น้ำอยู่ประมาณ เก้า คิวนะครับ จับตอนบ่ายสอง จับเวลาตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ น้ำได้ สิบสอง คิวนะครับ อ่าบ่อนี้ถ้าเกิดเที่ยงตรงช่วงเที่ยงน่าจะได้อยู่ สิบสาม คิวนะครับ อ่านะครับ ณ ตอนนี้ก็ เก้า คิวแล้ว ท่อเป็นท่อออก สอง นิ้วนะครับ อ่า นี่นะครับ สอง นิ้ว สอง นิ้วนะครับ นี่ นี่ สอง นิ้วนะครับ นี่ สอง นิ้ว ท่อ สอง นิ้วตลอดนะครับ เป็นบ่อ หก นิ้ว เห็นว่าเจาะทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เมตรนะ ตัวนี้หย่อนลงไป หย่อนลงไปทั้งหมด แปด เส้นนะครับ สามสิบสอง เมตร อ่า นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ โครงสร้างเป็นเสาปูน อ่า เป็นโดยช่างออดเองนะครับ เสาปูนนะ นี่ นี่ สิบห้า อ่า ปีนี้เราใส่ตัว เอ็นแคมนะครับ นี่ ชุดจับเป็นเอ็นแคมอยู่ตรงกลางเป็นมิดแคมนะครับ ที่เราใส่นี่ นี่นะครับ ที่เราใส่มา เสาเราทั้งหมดเป็นเสาปูนหน้าสี่นะ ใช้ทั้งหมดอยู่สามต้น ตัวนี้เป็นแถว แนวเดียวนะครับ ทั้งหมดนี่ อ่า เสาของเรานะเป็นการหล่อเสาพิเศษ คือทำให้ได้สิบห้าองศาทางทิศใต้เลย หล่อเสาแบบนี้เลยนี่ นี่ หล่อเสาให้เอียงแบบนี้เลย ไม่ต้องแปลกแบกแนวกว่าเพื่อนนะนี่ หล่อเสาแบบนี้ จ้างเขาหล่อเสาแบบนี้เลย นี่นะครับนี่ ถ้าเกิดมีโดรนจะทำให้ดูเลยนี่ ขึ้นไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไง ตรงนะครับนี่ เสาทั้งหมดมีสามต้นนะครับ
แล้วนี่ผมจะถมเลยนะครับผมตั้งเอาปูนมาใส่ที่หลัง
นี่นะครับ
ตอน
หกแผ่นทั้งหมดสามร้อยสี่สิบวัตต์หกแผ่นนะครับ กับค่ายแฮนดูโลนี่ นี่ นะครับนี่ สุดยอดนะครับนี่ค่ายแฮนดูโลเดี๋ยวผมพามาดูกล่อง control นี่นะครับกล่อง control กดดูได้นะครับนี่ตัวสวิตช์ตัวนี้เป็นวัตต์ที่มันโชว์อยู่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด
เอาลงแปดแปดท่อนบ่ครับ
วัตต์ ครับเอาลงแปดท่อนครับผม อันนี้โวลต์อยู่ที่ร้อย หนึ่งร้อย
ลูกว่าถ้าน้ำมันขึ้นมาอยู่ระดับใดน้ำน้ำนิ่ง
สิบเก้านะครับ แอม แอมอยู่ที่ สี่จุดแปด
น้ำ
แอมป์นะครับอาร์
เก่า
พี เอ็ม อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย
ถือว่าหลายอยู่ครับ
ทุกอย่างเราใช้เป็นเบเกอร์
ทางวัด
เป็นเบเกอร์ ดี ซี ของแท้จากค่ายซันทีนะครับนี่
อ่าถ้าว่าลูกว่าถ้ามันมันน้ำหลายอยู่ถ้ามันดันขึ้นมาสูงอยู่บ่ต้องเอาลงลึกไหม
นี่นะครับ
บ่ถึงแปดท่อนก็ได้จังซี่นะลูกว่า
ครับนี่นะครับเบเกอร์นะครับ
เพราะว่ามันนั่นมันสิบ่แห้งในตรงนี้
โอ้ยอันนี้เก้าคิวพอนี่
อ่า
เก้าคิวคือเก้าพันลิตรต่อชั่วโมงเนี่ย หน้าตอนนี้ เอาละเพื่อหนาแรกน้ำเนี่ย มันสิแมนเอาขึ้นมาอีกเพื่อหนาแรกน้ำเนี่ย
นะ
สมมุติเอาหาทอนแมันบ่เพื่อไว้จักสองทอนเป็นเจ็ดทอนแต่อันนี้เอาเพื่อเป็นแปดเลยบ่เป็นหยัง น้ำแห้งอีหลีเนี่ย จับเมื่อกี้ผมจับอยู่ ถังสองร้อยลิตรนี่ อ่า ได้แปด แปดวินาทีนี่ น้ำแรงนะครับท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่งนะครับ ช่างออดยินดีบริการ
ระดับเดิมครับ
แต่ว่าเหลียวเบิงอยู่ลึกเติบอยู่ได้ในน้ำ เหลียวเบิงอยู่ลึกบ่เห็นเลย แม่นครับผู้ลาอยู่ระดับหกทอนผู้ลาคิดว่า
ว่าใส่บ่หลัง
พอนี่ผมเปิดบักโดดแล้วอยุ่งสิ แม่นบ่พอบ่เป็นหยังสายไฟผมก็เพื่อไว้แล้วนี่ผมมาย้อนอีกก็ได้ <laughs> บ่ต้องห่วงผมบริการเต็มที่
แล้วมันจังไรเนี่ยลูกมัน
นี่นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่งนะครับ ช่างออดยินดีบริการเดี๋ยวคุยกับลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ อาจยังไงวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ